ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะ วันนี้อยู่กับรายการ Teeto GamerTV วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft นั่นเอง ช่องสเกลโปเตโต เขาหยุดเรียน เพราะว่า เขาย้ายบ้าน เพราะ บ้านเขาน้ำท่วมนะครับผม เขาเลยไม่มา2 วันแล้ว บอกไปกด Subscribe ช่อง Scale Potato ด้วยนะครับผม Teeto GamerTV นี่คือชื่อช่องครับผม จึ๊บ เอานี่แล้วกัน วีโอก็จะเป็น ไวเนต พ็อกเก็ตดีกว่า ขี้เกียจครับ ทัช 45 แล้วก็ เต็ม100ไปเลย โอเคครับผมเสร็จแล้ว
ฝรั่ง
มา เอานี่จะมาเล่นเอาชีวิตรอด ในคืนแรก
ถ้ามีเพื่อนจากอังกฤษมาเที่ยวกรุงเทพหนูจะพาไปเที่ยวเกาหลีค่ะ
normal
เพราะว่ามันหนาวเหมือน
My world ชื่อ So ไว้ wow one เริ่มกันเลย ตืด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  เมื่อตอนบ่ายโมงจะบ่ายสองฝนตก โคตรหนัก หนักแบบ
ไม่นั่งหรอกครับนอนเลยดีกว่า
สุดยอด แบบไม่โหลดโอ้ยแหลกเลย โอ้ยแหลกแหลก เก็บ ต้นอ้อย ไม่ใช่ต้นอ้อย ต้นอ้อ โอ้ยแหลกแหลก ต้นอ้อก็ แก้วแก้ว แก้ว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  โอ้ยแหลกแหลกแหลก ตัดไม้ตัดไม้ ผมเป็นคนตัดไม้เมื่อผมเก็บดอกไม้เอาไปให้ใคร จุดจุดจุด ผมชอบจุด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  ใครรู้ก็อย่าบอกแล้วกันนะครับ อีอี And I believe I can fly เฮ้ยหมู ไออู เฮ้ยมันชื่อเพื่อนเราไอหมูไออู พี่แป้ง พี่ขวัญ ไม่ใช่แป้งสิพี่ขวัญ เฮ้ยแหลกแหลกอย่าง โอ้ ต้นอ้อเต็มเลยไม่ใช่ต้นก้อยเอ้ย ต้นอ้อโอ้โห ต้นอ้อก็กิ้ว อึบ ตอนนี้ใช้เวลาถ่ายไป4 นาที ถ่ายไม่นานมาก โอ้ยแหลกแหลก ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยฮะเพราะ frame rate ตกเพราะไอ shader นี่ผมมาครับมันมี bug นะ ไม่รู้ภาคนี้มัน bug ไหมอัปเดตมาใหม่ โอ้หมาเต็มเลย bug ก็คือไก่น้อยนั่นเองอะ วิแกะ ตึมเลย มีแกะมีแกะยังไม่ได้ตัดไม้เลยนี่หว่าตัดไปนิดเดียวเอง อ๋อนี่หนู โอ้ยมานี่ อีหนูมานี่อีหนูอีหนู โอ้ย shader บ้า เคละ แถวนี้ไม่ไก่ไก่โอ้ยโอ้ยวิ่งเร็วจังวะ คิริโกะคิริโกะอูกองอูกอง นกอัวจ๋าพี่มาแล้วครับ นี่ไง headshot OMG เฮ้ยเจอ jungle ในนั้นแหละ ต้องไปสำรวจแล้ว บ้านช่างมันฮะ เฮ้ยไม่ได้ดิเดี๋ยวตาย เที่ยงตรงแล้ว ต้องการ อุ้ย ตึ๊บ เอาครับมานี่ ก็เอาเตียงไว้ก่อน ตึ๊บ ดาบ ขวานแล้วก็ ไม้ละหกแล้วอะ pickaxe ก็ไอพวกนี้ก็ ลงไปเกะกะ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  ขวาน แอค ขวาน โจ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  จุบ โอะ อยากไปเจอคฤหาสน์หมี มีหมีสิงด้วยไม่ใช่ ทุย ถ้าเจอคฤหาสน์ผี หมี อุ้ยไก่ สวัสดีจ้ะ มันไม่บักแล้วอ่ะ เนี่ย ทุกทีเวลาฆ่าไก่แล้วมันจะได้เนื้อย่างมันเลย พัก 1.0.8 นะครับผม หนองวัว คอมอน คอมอนนะเบเบ้ คอมอนคอมอนเนี่ยแม่ เพราะครัวอันดับหนึ่งของประเทศไทย ทุย อึ๊บ เงอะ ติด ไอบ้า อึ๊บ เอ้ย โอ้ ไม่มีอะไรเลยเหรอ อืม ไม่ค่อยอยากเล่นเอาชีวิตรอดเลยฮะ เล่นคนเดียวไม่สนุกอะ พรุ่งนี้ผมต้องไป ประชุมผู้ปกครองผมต้องไปด้วยนิสัยไม่ดี ขี้เกียจไป โอ้ยแหลกแหลก ทนไม่ไหวแล้วแหลก เออไม่ได้เปิดเช็ด ตัวฟัก โอ้โหย ไม่มีตัวเลยใช่ไหม9 นาที 9 วิแล้ว
ตื่นเช้ากันมาเด็กน้อยไปโรงเรียน เสร็จแล้ว
เยอะคงไม่มีใครชอบคลิปนี้หรอกครับ เพราะ คลิปมันไม่มีอะไรเลย ช่วง
จะได้กลับเข้า
ไออาละ
ในใจของแม่เป็นไงตอนนั้น
อึ๊บ วันนี้ ใครชอบคลิปนี้โปรดอย่าลืมกดไลค์และโปรดกด subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย และอย่าลืม แชร์ ให้เพื่อนๆคนดูด้วยนะครับ บ๊ายบาย อึ๊บ อึ๊บ